งวงสุ่ม หรือว่าติ่งตั่ง เครืองวงสุ่มเป็นไม้เหนียว ไม้เนื้อแข็ง มักใช้เฮ็ดขอบสวิง ขอบกระบวยวิดน้ำ ขอบเครื่องจักสาน เฮ็ดด้ามมีดพร้า กราบสวัสดีครับผมพ่อโยบ้านคำบง สงยาง ศรีเมืองใหม่ อุบลราชธานีคือเก่าครับผม มื้อนี้ผมมีเครืองวงสุ่มหรือว่าติ่งตั่งมาฝากครับผม รสยา รสเฟื่อน ใส่ฮาก ต้มดื่ม หรือฝนดื่ม แก้พิษไข้ในเด็ก ฮาก ต้มดื่ม แก้กามโรค ฮาก ใส่ผลทาแก้พิษงู แก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยครับผม ใส่ใบต้มดื่ม แก้ไข้มาลาเรียไข้ป่าครับผม ใบต้มดื่ม เป็นยาเจริญอาหารแก้ปวดเมื่อยขบครับผม ใบใส่ต้มดื่ม แก้จุกเสียด จุกเสียดแน่นท้องครับผม ใบใส่ต้มดื่ม แก้บิด บิดเจ็บท้องครับผม ใบใส่ต้มดื่ม เป็นยาระบาย ใส่ขับพยาธิทั้งปวงครับผม ใส่ใบตำพอก ซอยรักษาแผลอักเสบ แผลเรื้อรังครับผม ใส่ใบตำพอก แก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยพิษงูครับผม เปลือกต้น ต้มดื่ม ซอยบำรุงหัวใจ เปลือกต้น ต้มดื่ม ซอยแก้นิ่วในกระเพาะปัสสาวะ แก้ขัดเบา ซอยขับปัสสาวะ แก้ปัสสาวะดำ ปัสสาวะเป็นเลือดครับผม ดอกมีกลุ่มสารฟลาโวนอยด์ มีฤทธิ์ต้านเนื้องอกครับผม สำหรับกระผมพ่อโยมื้อนี้ก็คงไว้แค่นี้ก่อนครับ ฝากพี่น้องซอยกดไลค์เป็นกำลังใจ กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ซอยกดติดตาม กราบสวัสดีครับผม